สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ โดยจุดประสงค์การเรียนในวันนี้ คือนักเรียนสามารถหาผลลบที่ตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน โดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตารางสิบ และแผ่นตารางหน่วยครับ นักเรียนเห็นอะไรในถาดที่ครูถืออยู่ครับ ใช่แล้วครับ นี่คือมะนาวนั่นเอง แล้วถาดนี้มีมะนาวกี่ผลครับ ใช่เลยครับ มีมะนาว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ผล ถ้าครูนำมะนาวไปให้เพื่อนบ้าน ยี่สิบสาม ผล ครูเหลือมะนาวกี่ผลครับ จะมีวิธีการอย่างไรถึงจะทราบว่าครูเหลือมะนาวกี่ผล ใช่แล้วครับ ใช้วิธีการลบ เอ จะนำจำนวนใด ลบด้วยจำนวนใด ครับนักเรียน ใช่ครับ นำ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลบด้วย ยี่สิบสาม ครับ ซึ่งวันนี้ครูจะหาผลลบของ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กับ ยี่สิบสาม โดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตารางสิบ และแผ่นตารางหน่วย จากสถานการณ์ ครูมีมะนาว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ผล จะแสดงแผ่นตารางร้อย แผ่นตารางสิบ และแผ่นตารางหน่วยได้อย่างไร ใช่ครับ ต้องใช้แผ่นตารางร้อย หนึ่งร้อย แผ่นตารางสิบ สี่สิบ และแผ่นตารางหน่วย ห้า หน่วย เอ แล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลบด้วย ยี่สิบสาม หมายความว่าอย่างไรครับนักเรียน ใช่เลยครับ มีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วเอาออกไป ยี่สิบสาม เอาออกไป สองสิบ กับ สาม หน่วย เหลือ หนึ่งร้อย กับ สองสิบ กับ สอง หน่วย หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ดังนั้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลบด้วย ยี่สิบสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มาตรวจสอบกันดูครับว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ มาลองเอาแผ่นตารางที่เหลือ มารวมกับแผ่นตารางที่เราออกไปกันดูครับ ว้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บวกกับ ยี่สิบสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า พอดีเลยครับ การหาผลลบโดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตารางสิบ และแผ่นตารางหน่วย ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ มาดูข้อนี้กันต่อเลยครับ สองร้อยสิบเก้า ลบด้วย หนึ่งร้อยสิบแปด เอ ตัวตั้งคือจำนวนใดครับ ใช่ครับ สองร้อยสิบเก้า แล้วตัวลบคือจำนวนใดครับ ใช่ครับ หนึ่งร้อยสิบแปด เอ ต้องจัดแผ่นตารางแสดงตัวตั้งอย่างไรนะ ใช่เลยครับ มี สองร้อยสิบเก้า หรือ สองร้อย กับ หนึ่งสิบ กับ เก้า หน่วย จากนั้นเอาออกไป หนึ่งร้อยสิบแปด หรือ หนึ่งร้อย กับ หนึ่งสิบ กับ แปด หน่วย เริ่มเอาออกกันเลย พิจารณาที่หลักหน่วย มี เก้า หน่วย เอาออกไป แปด หน่วย หนึ่ง หน่วย สอง หน่วย สาม หน่วย สี่ หน่วย ห้า หน่วย หก หน่วย เจ็ด หน่วย แปด หน่วย ได้ หนึ่ง หน่วย พิจารณาหลักสิบ มี หนึ่ง สิบ เอาออก หนึ่ง สิบ ได้ ศูนย์ สิบ และพิจารณาหลักร้อย มี สองร้อย เอาออก หนึ่งร้อย ได้ หนึ่งร้อย เมื่อเอาออกกันแล้วจะเหลือแผ่นตารางร้อย หนึ่งแผ่น หรือ หนึ่งร้อย แผ่นตารางสิบ ศูนย์แผ่น หรือ ศูนย์สิบ แผ่นตารางหน่วย หนึ่งแผ่น หรือ หนึ่งหน่วย ซึ่งแสดงจำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด ดังนั้น สองร้อยสิบเก้า ลบด้วย หนึ่งร้อยสิบแปด เท่ากับ หนึ่งร้อยเอ็ด มาตรวจสอบกันดูครับว่า หนึ่งร้อยเอ็ด เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ มาลองเอาแผ่นตารางที่เหลือ มารวมกับแผ่นตารางที่เราเอาออกไปกันดูครับ ว้าว หนึ่งร้อยเอ็ด บวกกับ หนึ่งร้อยสิบแปด เท่ากับ สองร้อยสิบเก้า สังเกตดูนะครับ ว่าผลลบบวกกับตัวลบ ได้เท่ากับตัวตั้งพอดีเป๊ะเลยครับ การหาผลลบโดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตารางสิบ และแผ่นตารางหน่วย ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นนักเรียนมาช่วยครูหาผลลบของ สามร้อยห้าสิบ กับ สองร้อยสามสิบเจ็ด กันต่อเลยครับ เอ ตัวตั้งคือจำนวนใดครับ ใช่ครับ สามร้อยห้าสิบ แล้วตัวลบคือจำนวนใดครับ ใช่เลยครับ สองร้อยสามสิบเจ็ด เอ ต้องจัดแผ่นตารางแสดงตัวตั้งได้อย่างไรนะ ใช่เลยครับ มี สามร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อย กับ ห้าสิบ กับ ศูนย์ หน่วย จากนั้นเอาออกไป สองร้อยสามสิบเจ็ด หรือ สองร้อย กับ สามสิบ กับ เจ็ด หน่วย เริ่มเอาออกกันเลย พิจารณาเริ่มที่หลักหน่วย มี ศูนย์ หน่วย เอาออก เจ็ด หน่วย ทำอย่างไรครับ ใช่เลยครับ กระจายหลักสิบ มา หนึ่งสิบ ได้ สิบ หน่วย ในหลักหน่วยเป็น สิบ หน่วย เอาออก เจ็ด หน่วย หนึ่ง หน่วย สอง หน่วย สาม หน่วย สี่ หน่วย ห้า หน่วย หก หน่วย เจ็ด หน่วย ได้ สาม หน่วย พิจารณาหลักสิบ เดิมมี ห้าสิบ กระจายไป หนึ่งสิบ เหลือ สี่สิบ เอาออก สามสิบ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ ได้ หนึ่งสิบ และพิจารณาหลักร้อย มี สามร้อย เอาออก สองร้อย หนึ่งร้อย สองร้อย ได้ หนึ่งร้อย เมื่อเอาออกแล้วจะเหลือแผ่นตารางร้อย หนึ่งแผ่น หรือ หนึ่งร้อย แผ่นตารางสิบ หนึ่งแผ่น หรือ หนึ่งสิบ แผ่นตารางหน่วย สามแผ่น หรือ สามหน่วย ซึ่งแสดงจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม ดังนั้น สามร้อยห้าสิบ ลบด้วย สองร้อยสามสิบเจ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสาม มาตรวจสอบกันดูครับว่า หนึ่งร้อยสิบสาม เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ มาลองเอาแผ่นตารางที่เหลือ มารวมกับแผ่นตารางที่เราเอาออกไปกันครับ ว้าว หนึ่งร้อยสิบสาม บวกกับ สองร้อยสามสิบเจ็ด เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ สังเกตดูนะครับ ว่าผลลบบวกกับตัวลบ เท่ากับตัวตั้ง พอดีเป๊ะเลยครับ การลบจำนวนสองจำนวน อาจหาผลลบโดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตารางสิบ แผ่นตารางหน่วย เรียนเสร็จแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม เพื่อเป็นการทบทวน จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เจอกันใหม่วันหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ